ความพยายามในการขนสิ่งผิดกฎหมายเข้าสู่เรือนจำนะครับเรียกได้ว่ามีอยู่ทั่วโลกครับทุกเรือนจำเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักโทษเนี่ยก็พยายามใช้วิธีต่างๆครับในการขนส่งสินค้าผิดกฎหมายเหล่านี้เข้าสู่เรือนจำครับตัวอย่างเช่นที่เรือนจำในคอสตาริกาครับก็มีรายงานนะครับว่านักโทษเนี่ยพยายามนะครับที่จะใช้สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักตัวหนึ่งนะครับขนสิ่งผิดกฎหมายเข้าสู่เรือนจำครับโดยเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่เรือนจำโปโคซี่นะครับในประเทศคอสตาริกานะครับเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองโดยเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยครับสามารถควบคุมตัวแมวครับฟังไม่ผิดครับคือจับแมวเนี่ยครับตัวหนึ่งเอาไว้ได้นะครับโดยพบว่าที่ตัวของมันนะครับมียาเสพติดสองห่อใหญ่ๆครับผูกติดเอาไว้ด้วยนั่นเองโดยก็เป็นการพยายามลักลอบเนี่ยขนไอ้สองห่อเนี่ยก็คือตรวจพบภายหลังก็คือยาเสพติดนะครับเข้าสู่เรือนจำครับโดยในวันดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยบอกว่าพบเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างเนี่ยกำลังเดินอยู่ในพื้นที่สีเขียวใกล้กับเรือนจำครับเมื่อเพ่งดูดีๆเนี่ยก็เห็นว่าอ่ะมันเป็นแมวสีขาวดำตัวหนึ่งเดินอยู่แต่สิ่งที่ไม่ปกตินะครับก็คือแมวตัวนี้เนี่ยมีห่ออะไรก็ไม่รู้ครับสองห่อเนี่ยพันตัวเอาไว้อยู่ครับก็เลยเข้าไปดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบปุ๊บพบว่าแมวตัวนี้เนี่ยก็คือแมวทรงเอครับกำลังขนยาเสพติดสองห่อใหญ่ๆเลยเข้าสู่เรือนจำครับโดยในห่อที่ถูกผูกติดเข้ามากับแมวนะครับพบกัญชามากกว่า สองร้อยสามสิบห้า กรัมโคเคนอีกมากกว่า หกสิบแปด กรัมนะครับแล้วก็กระดาษจำนวนหนึ่งครับซึ่งคาดว่าเอาไว้ใช้ทำอุปกรณ์เสพยาเสพติดหรือว่าเอาไว้เขียนใบสั่งยาต่างๆที่อยู่นอกเรือนจำนั่นเองครับ แล้วพบแมวผูกยาเสพติดทำอย่างไรดีจับเข้าเรือนจำได้ไหมเจ้าหน้าที่ครับเขาก็บอกว่าก็มีการควบคุมตัวแมวตัวดังกล่าวเอาไว้นะครับแล้วก็ส่งแมวตัวนี้ให้กับหน่วยงานบริการสุขภาพสัตว์แห่งชาติของคอสตาริกาเพื่อตรวจเช็คสุขภาพต่อไปครับแล้วก็มีการตั้งชื่อให้แมวตัวนี้ด้วยครับว่านาโคมิจินะครับซึ่งก็แปลว่าแมวค้ายาครับเหตุการณ์นี้ครับก็กระตุ้นให้เกิดการสืบสวนนะครับว่าแมวตัวดังกล่าวเนี่ยขนยาเสพติดมาได้อย่างไรและใครเนี่ยคือผู้อยู่เบื้องหลังแผนการขนยาเสพติดครั้งนี้ทำครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าทำมาแล้วหลายครั้งครับเนี่ยครับก็เป็นความพยายามอีกอย่างหนึ่งครับที่นักโทษในเรือนจำเนี่ยหรือว่าคนภายนอกเนี่ยพยายามมากนะครับที่จะขนส่งสิ่งผิดกฎหมายเข้าสู่เรือนจำให้นักโทษครับโดยเฉพาะยาเสพติดนี่ครับที่คอสตาริกาเนี่ยพบว่าระบาดหนักมากหลายครั้งเนี่ยครับขนผ่านสัตว์พวกนี้เข้าไปสู่เรือนจำครับแล้วก็มีครั้งหนึ่งครับเขาบอกว่ามีการใช้นกเนี่ยครับฝึกนกพิราบขนยาเข้าไปในเรือนจำครับก็ยากต่อการจับกุมของเจ้าหน้าที่ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องมีการตรวจเข้มนะครับนอกจากสิ่งของที่มีการนำเข้าสู่เรือนจำพวกอาหารพวกของใช้ต่างๆแล้วเนี่ยสัตว์ที่บินผ่านไปผ่านมาหรือว่ามันเดินเพ่นพ่านในเรือนจำเนี่ยก็ต้องถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดเช่นกันครับ
พากย์ไทยได้ feel ตั้งสติ อินเหมือนดูต้นฉบับต้องโมโนแม็กซ์แอปเดียว ที่รวมหนังและซีรีส์พากย์ไทยกว่า สองพัน เรื่อง สมัครพร้อมโปรสุดคุ้ม ลูกค้า เอ ไอ เอส และลูกค้า True d t a c เพียง แปดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น